ก็ สวัสดีชาว Retro Station ทุกท่านนะฮะ วันนี้น่าจะเป็น part end แล้วนะ part จบของเกม Resident Evil Director's Cut แล้วนะครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับ ต่อมาเราก็จะทำให้ เอ่อลิฟต์มันใช้การได้นะ แบบนี้ก่อนนะ เอ็ม โอ ดิส ก่อนนะ ไปไขรหัสก่อนนะ เนี่ย passcode นะ เนี่ย ถ้าเกิดเราช่วยจิวมาได้นี่เนื้อเรื่องจะสมบูรณ์กว่านี้นะเป็นเนื้อเรื่องแบบจบแบบ good ending เลยนะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้จิวตายก็จะได้แค่รีเบคก้ามานะ นี่ตัวเนี้ยโอ้ยมันโชว์ริวอะ โชว์ริวแล้วมันก็หนีอะไม่ได้อะ โอ้โหโชว์ริวเลยชิ่งนะ นี่ฮะ เราก็จะได้แบตเตอรี่ สาม เค มาอีกหนึ่งลูกนะ นี่ฮะ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะ เอ๊ะมันไขตรงไหนนะ อันนี้หรือเปล่าเอ่ย นี่ฮะอ๋ออันนี้ฮะ connect นะฮะ แล้วก็ ไป ที่ คอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยกลับมาก่อนนะ ไปทางนี้ เราก็จะไปที่คอมพิวเตอร์อันแรกนะ เนี่ย โอ้ยเจอโชริวอะแม่ ไอเราก็ไม่เห็นด้วยนะ โถตายแล้ว เนี่ย เอาละลิฟต์ใช้ได้แล้วทำงานแล้วนะ ออกมาครับ เนี่ย เข้าตัวนี้ฮะ ไม่มีอะไรมากนะเป็นห้อง save นะ ห้อง save ห้อง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะ กระสุนแมกนัมนะไม่เอาไม่เอา ริบบอนไม่ save นะ เนี่ยเราไปเปิดสวิตช์ลิฟต์ก่อนนะ เนี่ยชั้น บี สาม เนี่ยเนี่ย ได้แล้ว
Chris!
คริส
Rebecca!
รีเบคก้า
Mercy!
ยังอยู่เลย
I saw you in the garden. I've caught up with you at last.
เดี๋ยวจะไปด้วยกันนะ
Well, I'm glad you're all right.
ไม่อยากให้เธอไปเลยนะ เนี่ยอันตรายมากเลย
Don't go out alone.
Yes, sir.
แต่อยากจะไปอ่ะ ไปนี่ก็จะเจอเวสเกอร์นะ มันจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะ กับแผนการอันชั่วร้ายของเขานะ
Chris, as my subordinate, you have wonderful talent.
คริส มาแล้ว
I would never work for a company like Umbrella.
ห้ามขยับนะคริส
And Wesker, you were formerly with Umbrella.
เขาบอกว่า เวสเกอร์
What do you mean?
นายนี่มันชั่วมาก เลย โอ้โหดูปืนนะฮะ
Since when have you been an Umbrella agent?
โอ้โห ปากกระบอกปืนนี่สี่เหลี่ยมเลยนะฮะ
And a traitor to the stars?
เบลเลอร์เลย
Now you're wrong. I was formerly with Umbrella, yes. Now I'm prepared to face any,
นี้แปลไม่ออกจริงๆนะฮะ มัน
even getting rid of you vigilante stars.
พูดอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ใครแปลได้ก็แปลไปก่อนนะ
Now, the worst possible situation has occurred.
เพราะผม ออกตัวตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
The failure of the experiment created a virus,
นะว่า ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ
biological weapon, polluting the entire lab.
พูดถึงอะไร ไทย ลงไทยแลนด์สักอย่างเนี่ยนะ
No, the worst happened with the tyrant virus. I lost some of my stars team members because of it.
อ๋อ พูดถึงการผลิต อาวุธชีวภาพ นะคือชื่อว่าไทยแลนด์นั่นเองนะ
You killed them with your own hands. Did you kill Enrico?
Really?
อ๋อ พูดถึงการฆ่า อันนี้เป็นคนฆ่าเอลิโก้
Yeah,
นะ
like this.
นี่ฮะ โอ้โห
Rebecca!
รีเบคก้าโดนยิงด้วยนะ
Don't move!
อย่าขยับนะ
Do,
เดี๋ยวฉันจะให้ดูของดีประเทศไทยเลย
I'll kill you. Chris, I have something to show you.
ผลผลิตอันสุดยอดของฉัน
Now, walk.
ตามมา นี่ฮะ โอ้ชีวภาพนะฮะ โอ้โห สุดยอด แห่งสุดยอดนะฮะ นี่ครับ ไทยแลนด์นะฮะ นี่ครับ เป็นไทยแลนด์รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห ดูดิฮะ หัวใจเต้นตุบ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 เลยนะฮะ สร้างจากพวกทหารร่างกายกำยำอะไรเงี้ยฮะ
Is this?
นี่คืออะไร
That's right. This is the ultimate life form.
นี่คือ Ultimate Weapon
Tyrant!
Thailand
<laughs>
Chris?
<laughs> คริส แกเป็นบ้าแล้วแก
Wesker,
เวสเกอร์
you're pitiful.
แกนี่มันบ้าไปแล้ว
This is your savior?
สร้างอะไรมันเนี่ย
You say this failure
โอ้โห อาวุธชีวภาพ
is your savior?
น่าขำว่ะ
You can make sure yourself
แกหุบปากไปเลย
whether
อย่ามาพูดมาก
Tyrant is a failure or not.
ไทแลนด์เนี่ยมันเยี่ยมยอดเดี๋ยวฉันจะทำให้แกดู เนี่ย ไอ้น้ำชีวภาพอะไรมันก็ลดลงไปแล้วนะเนี่ยพังหลอดแก้วมานะอีโอ้โห ตัวขาวว่องมาแล้วโอโม่มาเลย
Go to hell.
เป็นยังไงล่ะ
Jill will join you too.
แกลงนรกตามจิวไปได้แล้ว
What?
เฮ้ยอะไร
Don't come this way!
อย่ามาทางนี้โอ้โห แต่ว่าจะมองคริสเป็นรายต่อไปนะ
You can't kill me!
ฉันต้องฆ่าแกให้ได้ โอ้ยฆ่าแกให้ได้นะฮะโดนกระซวกก่อนเลยฮะ เดี๋ยวฉันได้เปลี่ยนปืนเลย โอ้โหโอ้โหมันกระซวกเราฮะ เสร็จฮะ กระซวกไปทันไรมันก็จะตายฮะ เนี่ยไปปลดล็อกประตูก่อนนะ อืมไปปลดล็อกประตูล่ะเออ เนี่ยปลดล็อกประตูแล้วนะ เนี่ย อ่ะรีเบคก้าฮะ
Wow!
ว้าว
Ha! It seems like this bulletproof jacket is pretty strong.
ฮ่า โหรู้ ไหมฉันใส่เสื้อเกราะกันกระสุน
I see.
เหรอ
How about Captain Wesker?
He is sleeping with the ultimate failure.
จัดการเวสเกอร์เลยใช่ ไหม เวสเกอร์มันโดนไทแลนด์ฆ่าตายไปแล้ว
Hurry up. I want to get out of here.
เรารีบไปกันเถอะ
Excuse me, Chris.
ขอโทษนะคริส
What, Rebecca?
เป็นอะไรรีเบคก้า
I saw a research file in this lab.
ฉันเสียใจที่ ตามเธอไปไม่
It said that a great deal of research on the Tyrant virus exists right here.
ได้แล้ว ฉันจะต้องไปทำธุระอะไรสักอย่างซะก่อนนะ
We should blow this place up.
ได้ไหม งั้นเดี๋ยวเธอต้องไป
We are already into it over our heads.
ช่วยคริสเอ้ยช่วยจิวก่อนนะ
Rebecca, can you do it?
รีเบคก้า
Yes, sir. I'll set off a triggering system for a bomb.
ไม่เป็นไรแน่นะ ได้สิไม่เป็นไรอยู่แล้ว
Okay,
โอเค
now we have a chance to escape.
รักษาตัวให้ดีๆ
See you outside the house.
อย่าไปโดนใครมากระโซกมันอีกล่ะ ไปละ อ่ะเราก็ไปแล้วฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ พอไทยแลนด์โดนทำลายนะอุ้ยโอ้โห เวลามันก็จะเริ่มจับนะฮะแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะเหมือนจะภาคสองเลยฮะอืม นี่ฮะ โอ้โหซอมบี้อาเบะฮะเยอะแยะหมดเลยฮะ ได้แฟกมานะ อ๋อ passcode นะยังไม่ได้ เอ็ม โอ disk เลยนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บ เอ็ม โอ disk ก่อนนะ เอ็ม โอ disk น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะชั้น บี สอง นี่นะถ้าจำไม่ผิดไม่พลาดนะ เฮ้ยเอาโอ้โหผมนึกว่าเข้าประตูใหญ่แต่ไปเข้าประตูเล็ก เออ หมายนะฮะคือมาตลอดทางนะฮะโอ้โหตัวนี้หลบเก่งซะด้วยฮะ มันจะมาตลอดทางนะไอตัวเนี้ยฮะถ้าเราเข้าประตูแล้วออกประตูไปอีกก็จะเจอมันอีกนะ เนี่ย น่าจะเป็นประตูนี้นะที่มี เอ็ม โอ disk นะ ผมจะไม่ผิดไม่พลาด เนี่ย เนี่ยอ๋อจริงๆด้วยฮะ เอ็ม โอ disk อยู่ตรงนี้นี่เองนะ นี่ฮะ แล้วเราก็ จะได้ไปช่วยจิวแล้วนะ นี่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีม้วนสไลด์อยู่นะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ไปฉายสไลด์ให้ดูก่อนนะไหนๆก็จะได้ละเล่นให้มันแบบ จบสมบูรณ์แบบครบไปเลยนะ เนี่ยไปฉายสไลด์ตรงนี้นะ เนี่ยเครื่องโปรเจคเตอร์นะ อ้าวทำไมไม่ใช้ล่ะ อ่ะไม่ให้ใช้ซะละ อ่ะไม่ใช้ก็ไม่ใช้ฮะ ไปละ สงสัยผมไม่ได้เก็บก่อนนะฮะ พอมีสัญญาณเตือนอย่างนี้ก็มันคงไม่จะไม่ให้ใช้ฮะ นี่ฮะไม้ฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ นี่ฮะเข้าตัวนี้ ก็จะปลดล็อก passcode นะฮะใช้ เอ็ม โอ disk นะฮะ เนี่ย เนี่ย passcode นะฮะ ใช้ เอ็ม โอ disk ไขเข้าไปนะฮะ ได้ passcode อันที่หนึ่งนะฮะ ครบสามอันแล้วคราวนี้ได้ช่วยจิวได้แล้ว นี่ฮะ ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ Passcode Panel นะ ลบหน่อยนะฮะ ประตู ห้องคุมขังจิวก็จะเปิดออกนะ เนี่ย เนี่ย อาจจะแหลกหน่อยนะฮะขอโทษภัยที อืม <laughs> แหมมีเพลงเล็ดๆลอดๆมานะ
Jill!
จิว
Are you there?
เป็นไงบ้าง
Chris?
คริส เนี่ย
Jill, you're all right.
โอ้จิวเป็นไรไหม
Ah, yes. Wesker is here.
ไม่เป็นไรเวสเกอร์น่ะมันจับฉันขังขังเอา
He's...
ไว้
Oh, I know. Anyway, let's get out of here.
ฉันรู้ แล้ว อ่ะเราไปกันเถอะ เนี่ยแล้วก็จะไปโดยมีน้องจิวตามมาด้วยนะ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ได้มากนะตามมาเป็นกำลังใจเฉยๆนะ
Let's get going.
มาเราไปเถอะ เนี่ย เจออีกแล้วนะฮะเจอทุกรอบนะฮะ ไอตัวเนี้ย เปิดร้อยรอบก็เจอร้อยรอบนะ นี่ฮะมาทางนี้ฮะ
Let's get going.
เราไปกันเถอะเหมือนเป็นเหมือนเป็น <laughs> navigator นำทางเลยนะน้องจิวเนี่ย <coughs> เนี่ย เนี่ยมาทางนี้ครับ อ๋อตรงนี้แหลกซะหน่อยฮะ ไอ้แบรดโทรมาไอ้โทรมาอีกแล้วนะสัญญาณเตือน เออเออ เดี๋ยวเขาจะเอาคอปเตอร์มารับเรานะ แบรดเนี่ย อ๋อมีเสียงเพลงเล็ดลอดด้วยนะขนาดแหลกขนาดนี้นะ ก็ ใส่เนี้ยแบตเตอรี่เนี้ย เนี้ย
There is three minutes until explosion.
อีกสามนาทีที่นี่จะระเบิด นะ
I made it! I set off the triggering system to the bomb!
Hey, Rebecca!
ไอ้นี่ก็มาถูกเวลานะแหมเวลามันจับนะฮะ
Brad's on the helicopter.
เสียงไทยแลนด์มาแล้วนะ
Look at those monsters!
Let me take care of them.
เขาบอก monster ขนาดใหญ่นะ
Chris, get in contact with Brad right away.
Okay.
นะให้เราไปสู้คนเดียวเลยนะไม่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 ช่วยสู้เลยนะ โอ้เวลาก็จับนะ เกมแคบหมูนี่พยายามทำให้เราเสียเวลาจริงๆนะมีเวลาสู้กับไทยแลนด์ได้น้อยมากเลยนะ นี่ฮะเดี๋ยวได้ไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คืออ้าว อย่าแหลกสิพี่เออ นี่ฮะ นั่นคือพลุนั่นเองครับ จุดตรงกลางเลยนะกลางกลางเฮลิคอปเตอร์นะ จุดนะ ปิ้ว เอาไม่ปิ้วแล้วพี่เออ นี่ฮะ ไอ้แบรดก็จะมาเอาคอปเตอร์มารับนะฮะ นี่ฮะ เอาไม่จอดสักทีละพี่ จอดไม่ได้ครับต้องรอไทยแลนด์มาก่อนนะ นี่ฮะ ไทยแลนด์มาแล้วนะฮะ โอ้ โอ้โห มันแรงมากนะ เอานี่ไปใช้สิทีเดียวตายเลย โอ้โห มันล่อเรากันเด็นเลยนะโอ้โห แม่มัน มันเมามันมากเลยฮะในการกระซวกเราเนี่ย แต่ฮะล็อกเก็ตฮะ คือโอ้โหวิ่งเร็ว วิ่งเร็วจริงๆเลยฮะไทยแลนด์เนี่ย อุ้ย โอ้โหยิงครับ ยิง ไทยแลนด์ยังงงนะเอ้ยอยู่ดีๆกระสุนมาหาเราได้ยังไง โอ้ขนาดตายนะปากยังขมิบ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 นะนะ ลายนี่ลายพรางเชียว นี่ฮะ แบรดจะเอาคอปเตอร์มารับเราแล้วนะ อ้าวมาแหลกตอนนี้อีกเออ เอาเอาแหลกเข้าไป เอา นี่ฮะ ก็เป็นนั้นว่า จบแล้วนะฮะเป็นการจบที่แบบ good ending ซะด้วยนะฮะ สำหรับเกม Resident Evil ภาค Director Cut นะฮะ ก็ได้จบเสร็จสมบูรณ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอขอบคุณทุกท่าน ชาวเรโทรชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะที่ติดตาม รับชมการ cast เกมของกระผมนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ ที่ให้กำลังใจผมนะฮะภาคนี้ไม่ดียังไงก็ติชมกันได้นะฮะ ถ้ามีคำหยุ่งคำหยาบอะไรมาก็ขออภัยด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ